จำหน่ายสายพานอุตสาหกรรม สายพานแบน สายพานโรงสี สายพานเก้าอี้ไม้ สายพานเก้าอี้โยก ยี่ห้อกระทิง ซื้อแบบแบ่งขายก็ถูก หรือจะซื้อแบบยกม้วนก็สุดคุ้มจ้า หน้ากว้าง 1 นิ้ว จำนวนชั้นผ้า 3 ชั้น ความหนา 3.3 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วน ประมาณ 105 เมตร แบ่งขายราคาเมตรละ 70 บาทจัดส่งฟรี ยกม้วนราคาสุดคุ้ม 5,100 บาท ค่าจัดส่ง 100 บาท หน้ากว้าง 2 นิ้ว จำนวนชั้นผ้า 3 ชั้น ความหนา 3.3 มิลลิเมตร ความยาวต่อม้วน ประมาณ 105 เมตร แบ่งขายราคาเมตรละ 85 บาทจัดส่งฟรี ยกม้วนราคาสุดคุ้ม 5,700 บาท ค่าจัดส่ง 100 บาท ตัดแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนเช็ครายละเอียดให้ดีก่อนสั่งซื้อนะคะ เฉพาะแบ่งขายฟรีค่าจัดส่ง เก็บเงินปลายทางมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม สำหรับในเขตเมืองโคราชทางร้านมีบริการจัดส่งฟรีถึงที่นะคะ สนใจสั่งซื้อติดต่อได้ที่ 0887043108 Line ID มิสเตอร์กิมฉาน.